คิดว่าอยากจะเพิ่มสิ่งแปลกๆใหม่ๆเป็นทางเลือกให้กับโรงแรมใน Phuket ก็เลยคิดกับสถาปนิกผู้ออกแบบนะครับแล้วก็เปลี่ยน ปรับเปลี่ยนรูปแบบจนลงตัวมาเป็นโรงแรมที่เห็นอยู่ปัจจุบันนี้คือ Dara Hotel Phuket เราก็เป็นดีไซน์เรายึดธีมที่ว่า the most colorful hotel ก็คือแต่ละห้อง แต่ละสีสันเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันแต่เราพยายามยึดคอนเซปต์ให้อยู่ใน pattern ที่เป็น standard คือห้องของเรามีทั้งหมด 4 แบบด้วยกันครับก็คือ Standard Studio แล้วก็ห้องสูทขนาดเล็กคือ Junior Suite One Bedroom Suite แล้วก็ Honeymoon Suite ครับ เราจะเรียกว่าตกแต่งสไตล์ modern ครับ modern ออกในแนวแบบ highly independent ครับเหมือน hip hotel ครับขอต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านสู่ Dara Hotel Phuket The most colorful hotel in Phuket นะครับของเราเป็นโรงแรม เลโก้หนึ่งเดียวในประเทศไทย